เอาละทุกคนก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะ สวัสดีนะครับ ก็วันนี้นะครับผมอยู่ในช่วง Podcast อีกเช่นเคยนะครับผมนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ปีใหม่แล้วเนาะ ก็ <laughs> มันก็ผ่านมา แบบว่าหลากหลายเหลือเกินครับผม แล้วก็ห่างหายไปนานมากสำหรับการมาทำ Podcast แบบนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมอยู่ใน อี พี ที่เจ็ดแล้วนะครับ โอ้โห เดินทางกันมานานจริงๆนะครับ <laughs> ซึ่ง หัวข้อในวันนี้ผม ผมตั้งหัวข้อว่า การขับเคลื่อนชีวิตด้วยอารมณ์นะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นด้านบวกแล้วก็ด้านลบในเวลาเดียวกันนะครับ ซึ่งผมจะมีบอกทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียของมัน ซึ่งผมจะขออนุญาตเล่าเรื่องพวกนี้ผ่านประสบการณ์ชีวิตของผมผมที่ผ่านมาในระยะเวลาแค่ไม่กี่ปีนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ซึ่ง ผมเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่ ใช้อารมณ์ในการขับเคลื่อนชีวิตเนี่ย แทบจะตลอดทั้งชีวิตเลยนะ คือมันผมว่ามันเป็นสิ่งที่ จำเป็นและก็สำคัญมากเลยนะครับ ก็อย่างเช่นว่าเราอยากจะทำอะไรอย่างหนึ่งอะเราก็ต้องมีอะไรก่อน ต้องมีอารมณ์ก่อนใช่ป่ะถึงจะทำได้ใช่ไหม คือถ้าไม่มีอารมณ์เราก็คงไม่ทำอะเนาะใช่ไหม อย่างเช่นแบบเล่นเกมเนี้ย เราแบบไม่มีอารมณ์เล่นเกม แล้วก็เล่นไปทำไมอะ เล่นไปเปื่อยอะเหรอ นะ มันก็คงไม่ใช่อะ คือ การที่ไม่มีอารมณ์เนี่ย แล้วก็ไปทำสิ่งนั้นเนี่ย สิ่งที่มันได้รับเนี่ย มันอาจจะมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะครับ แต่การที่ เราฝืนตัวเองในการทำโดยที่ ไม่มีอารมณ์ร่วมในการทำเนี่ย ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ มันไม่ได้เสียสุขภาพนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีกับจิตใจเท่าไหร่นะครับ มันรู้สึกว่ามันจะ เกิด การสเตรสนะครับ หรือว่าเกิดความเครียดนั่นเองนะครับ ส่วนมากเนี่ยการเล่นเกมผมว่าทุกคนไม่ต้องบังคับตัวเองมันก็เล่นได้แล้วใช่ปะ แต่ว่านะครับผมว่า หัวข้อใหญ่ๆเนี่ยที่ส่วนมากมันเกิดขึ้นโดยที่ไม่มีอารมณ์ขับเคลื่อนส่วนมากจะเป็นในวัยที่ทำงานแล้วนะครับ ส่วนมากนะเท่าที่เห็นนะ แต่วัยรุ่นก็อาจจะมีบ้างก็ได้แบบ มีการบ้านเข้ามาอย่างนี้นะครับ หรือแม้แต่ มีงานเข้ามาอย่างเงี้ยก็ต้องทำอย่างนี้ใช่ปะเออโอเคเราเข้าเรื่องกับของของผมกันบ้างดีกว่านะครับ ก็ช่วงที่ผมใช้อารมณ์ในการขับเคลื่อนตัวเองเนี่ยบ่อยที่สุดก็น่าจะเป็นช่วงที่ทำ YouTube แรกๆเลยแหละ คือเรามีอารมณ์ที่อยากจะทำใช่ไหมครับ เรามีอารมณ์ที่จะทำเราใส่เต็มเนี่ยตอนที่ผมทำแรกๆนะผมมั่นใจว่าผมใส่เต็มเพราะว่าเรามีอารมณ์ที่จะทำกับมันนะครับเราก็แบบใส่เลย energy แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะแบบใส่โบ๊ะบ้านู่นเนี่ยใส่มุกคำหยาบคายนู่นนี่นั่นเต็มที่ความฮาความ เฮนู่นนี่นั่นมันก็เต็มไปหมดเพราะว่าเรามีอารมณ์ร่วมในการทำนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่า อ่า energy ของผมที่ผมใส่ไปเนี่ยผมใส่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าผมมีอารมณ์ร่วม และสิ่ง energy ที่ผมใส่ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมได้กลับมามันอาจจะไม่ได้ดี หรือว่ามันอาจจะไม่ได้แบบได้รับความพอใจมากในตัวผมเองนะครับ ผมก็โอเคนะสำหรับผมผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นเพราะว่าผมรู้สึกว่าเราได้แบบว่าปลดปล่อยความเป็นเราออกไปนะครับ ให้ทุกคนมองเราว่านี่แหละคือตัวตนของเรานะครับผมเป็นคนที่ เอ่อไม่ชอบ in trend มากเท่าไหร่นะครับอืมก็แบบอยากแสดงความเป็นเราแบบนี่คือเรานะเว้ยคือถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าคนที่ชอบก็เอยเราเป็นคนอย่างนี้แล้วเราจะแบบไปเวนี้เลยอะคือยาวๆแบบไปเวนี้เลยอะอืม คือถ้าใครไม่ชอบก็เอ้ยไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียส แต่ถ้าคนที่แบบว่าเอ้ยโอเค ชิล นี่ก็โอเคนะครับเพราะว่าผมได้ใส่อารมณ์ร่วมเข้าไป แล้วก็ ผมใส่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนแบบว่าจนถึงเป้าหมายที่ผมเคยตั้งไว้ก็คือหนึ่งร้อย Subscribe นะครับ พอมันถึงจุดหมายปุ๊บใช่ไหมคือผมก็หยุดแล้วอะอารมณ์ผมมันหายไปแล้วอะ มันแปลกมากเลยนะตรงที่ว่า เราตั้งเป้าหมายไว้แบบว่ามันใกล้มากอะ พอมันสำเร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ดิ่งเหมือนกันนะไม่ถึงดิ่งแบบว่า พอมันเจ็ดปุ๊บ พอมันได้ปุ๊บมันมันไม่ทำอะไรแล้วอะคือผมต้องบอกเลยว่าตอนนั้นอะพอหนึ่งร้อยซับปุ๊บใช่ไหมพอผมเห็นปุ๊บผมก็ดีใจนะดีใจแป๊บนึงแล้วก็ กำลังคิดว่า เอ้ย เดี๋ยว ต้องทำแบบ หนึ่งพัน ซับต่อเว้ย ซึ่งพอแบบคิดจะทำใช่ไหมมันก็เหนื่อยแล้วอะ เพราะว่าเป้าหมายที่เราอยากทำคือหนึ่งร้อยซับไงพอหนึ่งร้อยซับปุ๊บอยากจะทำ หนึ่งพัน ซับต่อ รู้สึกว่าเหนื่อยอะเหนื่อยแบบเหนื่อยจัดๆเลยอะ จนต้อง ฝืน ต้องใช้ว่าฝืนเลยตอนนี้คือไม่มีอารมณ์ร่วมแล้ว ไม่มีอารมณ์ร่วมที่จะทำแล้ว อ่าทุกคนจะเห็นในหลายๆคลิปนะผมที่ ผมทำไปแล้วมันน่าเบื่อมากๆเลยอะ อย่างเช่น การพากย์บอลอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะมีบางคลิปบางคลิปเท่านั้นนะผมที่ผมรู้สึกว่า เราต้องทำให้มันเสร็จอะไม่งั้นรู้สึกว่ามันจะไม่ต่อเนื่องนะครับอืม พอฝืนปุ๊บเนี่ยอย่างแรกที่ผมได้รับคือพลังงานที่ผมใส่ไปเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแต่ว่า เป็นพลังงานแบบมันเบื่อพลังงานเบื่อแบบกูทำเพื่ออะไรอะ เราทำเพื่อใครอะ อย่างเงี้ยใช่ไหมอืม พอฝืนไปสักพักเนี่ย ก็ ผมตอนแรกผมคิดว่าถ้าฝืนไปยังไงก็มีคนดูอยู่แล้วล่ะ แต่พอฝืนไปประมาณ สี่ห้า คลิปปล่อยไปแล้วคนดูน้อยลง เยอะมากๆเลยอะ ผมไม่รู้ว่าทำไมนะซึ่ง อ่ายอดวิวเนี่ยมันศูนย์นะ มันศูนย์นะซึ่งอย่างนี้ผมว่ามันเป็นจิตวิทยาหรือไม่ก็เป็นอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะครับ คือ เวลาผมใส่ energy เข้าไปเนี่ยผมใส่ ความเป็นแบบว่า อารมณ์เข้าไปร่วมให้มันแบบดูแบบ perfect อะเป็นคลิปที่มันได้มาแล้วมันได้มาพร้อมความ perfect มันได้ energy มันได้ความน่าสนใจนู่นนี่นั่น มันจะมีคนดูเยอะตลอดเลยนะเว้ย ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ อันนี้ผมก็งงเหมือนกัน แต่พอมันเป็นคลิปที่มันอินเทรนด์ และว่าผมเนี่ยไม่ได้ใส่ energy เข้าไปเยอะ คลิปคนดูมันจะมักจะเป็นศูนย์ตลอดเลยอะ อันนี้คือแปลกมาก ศูนย์เนี่ยมันหมายความว่าไม่มีคนเข้ามาดูใช่ไหม เขาก็ไม่ได้เข้าใจว่า เออ ในคลิปมันมีอะไร แล้วเขาก็ไม่รู้ได้ว่าตอนที่ผมอัดไปมันน่าเบื่อหรือเปล่า หรือว่ามันแบบ energy เต็มร้อย ซึ่งมันก็คือคลิปเหมือนกัน แต่ทำไมเวลาปล่อยไปเนี่ย มันคือศูนย์ตลอดเลย นี่คือแบบมันดูเป็นเชิงจิตวิทยาแบบเหมือนแบบ เอ ไอ มันแกล้งผมไหมครับ <laughs> ซึ่งก็พอปล่อยไปปุ๊บมันก็ศูนย์ ศูนย์ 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 แบบไม่ถึงสิบอะ เออ ประมาณนี้ แล้วพอเห็นแล้วว่ามันทำไปแล้วมันเครียด มันเครียดแบบ คือตอนแรกนะผมคิดว่าการทำ YouTube นะครับ มัน ผมแค่อยากจะทำให้มันแบบผมรู้สึกสนุก แล้วก็แชร์ความเป็นตัวของผมเองนะครับ แต่พอทำไปแล้วมันเครียดเนี่ย มัน ผมว่ามัน มัน มันไม่ใช่เป้าหมายของผมละ คือทำไปแล้วมันเครียดเนี่ย มันไม่โอเคละ ก็เลยทำการพัก พักยาวเลย พักทำ YouTube ยาวเลย ทุกคนจะเห็นช่วงเวลา ช่วงระยะหนึ่งที่ผมแบบลงคลิปแบบน้อยมาก ลงจะ ถ้าลงก็แบบแบบลงแบบช็อตเอานะครับ อืม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็พอลงช็อตไปปุ๊บ มันก็ เออ มันก็ มันก็ไม่ได้เรียกยอดวิวขนาดนั้น แต่ผมแค่อยากพักผ่อนนะครับ อยากแบบว่าอยากให้แบบอารมณ์มันกลับมาอีกครั้งนะครับ และอารมณ์กลับมาจริงๆเนี่ยจะเป็นช่วงที่ผมอัดคลิปอะไรวะ ฟุตบอล อืม ที่ Nolsyln Nolsyln วาย จี อ่ะ ขึ้นมาเป็นลีกแบบ อ่า ขึ้นมาแบบชิงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นคือผมมีอารมณ์แล้วนะ ทุกคนจะเห็นจากน้ำเสียงในการพากย์ของผม ผมรู้สึกว่ามันจะแบบว่ามีความแบบ energy สูงมากๆเลยนะครับ <laughs> เอ่อ พอมันกลับมาแล้วเนี่ย สิ่งที่มาขัดขวางอีกก็คือเวลานะครับ ผมบอกเลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มันเหนื่อยนะครับ มัน มันอาจจะ อาจจะไม่ได้เหนื่อยเพราะว่าทำงานหรือว่านู่นนี่นั่นเนาะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าร่างกายของผมมัน มันเละมากเลยตอนเนี้ย คือแบบว่าเราพักผ่อนน้อย เพราะว่า อ่า คลิป คลิปที่มันลงไปเนี่ย มัน ผมว่าผมใช้เวลาในการตัดเยอะมากๆเลยนะ เออ ซึ่งพอคลิปมันใช้เวลาตัดเยอะเนี่ย มัน มันหนักไง ไม่ อย่างเช่นคลิปแบร์อย่างเงี้ย คลิปร็อก หรือแม้แต่คลิป อ่า คอนเทนต์สาระต่างๆนะครับ ช่วงเบตเตอร์เลตอะไรอย่างเงี้ย ผมใช้เวลาตัดต่อนานมากๆนะครับ บางครั้งก็แบบว่าอัดเสร็จปุ๊บต้องรีบตัดอย่างเงี้ย คือบางครั้งแบบว่าตัดไปแบบหนึ่งวันเนี่ยสองชั่วโมง ส่วนมากผมอัดคลิปเนี่ยจะตั้งแต่สองทุ่มไปนะครับ ไม่ก็สามทุ่มไป พออัดเสร็จเนี่ยอัดเสร็จประมาณสี่ทุ่มอะ ไม่ก็สามทุ่มครึ่ง กว่าจะตัดเสร็จนี่แบบ โอ้โห นานมากเลยนะ บางครั้งผมต้องแบบนอนก่อนแล้วค่อยพรุ่งนี้ค่อยมาตัดต่ออะ เพราะว่ามันมันเหนื่อยนะครับ ผมบอกเลยการตัดคลิปมันเหนื่อยมากๆ พอแบบว่าเราตัดปุ๊บ เอ้ย ถ่ายปุ๊บ ตัดปั๊บเนี่ย มันแบบ มันเหนื่อยเหมือนกันนะ พอ พอเหนื่อยปุ๊บไง อารมณ์เริ่มไปละ อารมณ์เริ่มไปละ เริ่มไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ละ มันก็ฟีลมันก็เริ่มหายละ เริ่มจะฝืนละ พออย่างเงี้ยผมก็เริ่มมาหาวิธีให้ตัวเอง รู้สึกยังไงดีว่าไม่ให้มันฝืน และให้รู้ตัวเร็วๆว่า อ๋อเนี่ยกูฝืนอยู่นะ กูแบบไม่ ไม่ได้ละ ก็ ผมทำอย่างนี้ คือช่วงนี้ใช่ไหม ผม ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าผมฝืนในการทำอยู่นะ <laughs> คือเหนื่อยเพราะว่าผมอยากได้คอนเทนต์ที่มันดีกว่านี้นะครับ อยากได้คอนเทนต์ที่มันแบบว่า ผมแบบตัดต่อเทพๆเลยอะ ผมทำได้นะ แต่ว่า อย่างที่บอกว่าผมระยะเวลามันขวางทุกอย่างเลยนะครับ เพราะว่าผมทำเองคนเดียวนะครับ ทุกคนเห็นเวลาตัดต่อไหม ผมแบบใส่นู่นนี่นั่นใส่แบบตัวเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ย ใส่แบบเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นต้องแบบ โอ้โห เหนื่อยสัสๆเลยนะครับ บอกเลยเหนื่อยมากๆนะครับ แต่ก็พยายามทำทุกวัน ซึ่งตอนนี้ผมก็ต้องคั่นระยะเวลาอารมณ์ให้มันแบบว่าดีขึ้นหน่อยโดยการที่ทำคลิปฟุตบอลนะครับ เพราะว่ามันง่ายนะครับ ผมตัดต่อแค่ อ่า อ่ะ ห้านาทีเสร็จแล้ว ห้านาทีอัพโหลดนู่นนี่นั่น ทำหน้าปกอะไรอย่างงี้ ซึ่งช่วงนี้ก็จะมีการคั่นกลางระหว่าง อ่า อ่า คลิปที่มันเป็นคอนเทนต์ แล้วก็คลิปฟุตบอลนะครับ อืม ก็จะคั่นกลางกันไป ซึ่ง เอ่อ ต้องบอกเลยว่า การทำอะไรพวกนี้มันไปนะครับ มันเหนื่อยเหมือนกันนะ ตอนแรกผมคิดว่าการทำอะไรพวกนี้มันง่ายมากๆเลย มันก็แค่แบบลงไปลงไป แต่พอมันทำนานๆเนี่ย เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ energy ที่เราใส่มันไปมันเริ่มน้อยแล้ว เพราะว่าผมได้อะไรกลับมามันน้อยมากเลยนะ เออ อันนี้ก็เสริมไปจริงๆมันจบแล้วนะฮะ ไอ้ที่ผมพูดเกี่ยวกับ Podcast เอ่อ หัวข้อการขับเคลื่อนตัวเองด้วยอารมณ์นะ มันก็จบไปแล้วประสบการณ์ของผมนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเสริมเรื่อง การทำ YouTube ของผมแล้วกันนะ ซึ่งอันนี้มันจะไปแบบ สู่งานหรือว่าการทำอะไรของเพื่อนๆทุกคนนะครับ คือว่า ช่วงแรกๆนะครับ พยายามนะครับ จดจำช่วงแรกๆให้ดีที่สุดนะครับ เวลาเริ่มต้นทำอะไรที่ตัวเองอยากทำจริงๆ โฟกัส ไม่ต้อง เออ พูดผิด ไม่ต้องโฟกัสก็ได้ รัก รักกับมันอะ รักกับงาน แล้วก็จดจำช่วงเวลาที่เรา ยิ้ม ช่วงเวลาที่ เราได้ทำอะไรแบบนี้ไปเนี่ย แล้วรู้สึกว่า เอ้ย เนี่ย มันทำให้เรามีความสุขนะ ตรงนี้มันทำให้เรามีความสุขนะ แล้วก็จดจำมันไว้ จดจำให้ดีๆเลยนะ อย่าแบบ อย่าปล่อยให้มันหายไปจากสมองเลยนะ เพราะว่า ถ้ามันหายไปแล้วเนี่ย มัน กลับยากนะครับ มันกลับยากมาก เพราะว่า เหมือนกับว่าเราแบบว่าอะไรวะ เราแบบว่าเราลืมทุกอย่างใช่ป่ะ พอเราลืมทุกอย่างเนี่ย เออ มันก็ทำให้แบบว่าเรื่องราวทุกเรื่องราวที่มันแบบว่าทำให้เราแฮปปี้เนี่ย พอมันลืมปุ๊บ มันมันหายนะ คือผมเนี่ยต้องย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆแหละ เพื่อหาแรงบันดาลใจอ่ะ ให้ตัวเองกลับมาทำคลิปได้อีกครั้งนะครับ เพราะว่า เอ่อ ผมไม่สามารถคิด ผมคิดคอนเทนต์ได้นะ แต่ว่า เอ่อ ต้องบอกเลยว่า ผมใช้เวลาระยะเวลาในการทำนานมากๆนะครับ ผมก็เลยค่อนข้างเหนื่อยนะครับ การทำอะไรแบบนี้ แต่ว่ามันวิธีวิธีแก้นะ ก็คือว่าจดจำเรื่องราวดีๆ จดจำ อ่า ความ impression นะครับ หรือว่าความประทับใจของเราตอนแรกๆที่ทำเนี่ย จดจำไว้ให้ดีเลย และ พอมันเกิดความท้อขึ้นมา หรือว่าแบบว่า อารมณ์เราไม่มีละ ก็ พอมันรู้สึกว่าตัวเองฝืนแล้ว ก็รีบ รีบแบบว่าทบทวนตัวเองนะครับว่า อ่า แต่ก่อนนะกูเคยเป็นอย่างนี้นะเว้ย กูเคยแบบ สุดจัดประหลัดบอกมาก่อนนะเว้ย เออ แล้วก็ผมว่ามันจะค่อยๆเยียวยานะ แต่ว่ามันอาจจะไม่หายเลย แต่มันจะค่อยเยียวยาเราไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ ก็สำหรับ Podcast นี้ก็มีหลายเรื่องผสมปนเปกันไปหมดนะครับ ส่วนมากจะเป็นเรื่องราวของผมมากกว่านะครับ ก็หวังว่า Podcast นี้จะ มีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับ Podcast นี้ ขอจากลากันเพียงเท่านี้นะครับผมนะ สวัสดีครับ